การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่านและสายน้ำเย็นฉ่ำมีเจ้าฮิปโปน้อยอาศัยอยู่กับครอบครัวริมแม่น้ำฮิปโปน้อยที่ขี้สงสัยชอบสำรวจและมักถามคำถามแปลกๆเสมอแต่พ่อกับแม่มักเตือนให้เขาอยู่ใกล้ๆบ้านเพราะป่าใหญ่นั้นอันตราย วันหนึ่งฮิปโปรู้สึกเบื่อกับการนอนแช่น้ำอยู่เฉยๆเขาคิดในใจว่าวันนี้เราจะออกไปผจญภัย ต้องมีอะไรสนุกๆรอเราอยู่ข้างนอกแน่ๆ เขาจึงเดินออกจากแม่น้ำโดยไม่บอกพ่อแม่ ฮิปโปน้อยเดินผ่านทุ่งหญ้ากว้างและปีนขึ้นเนินดินเล็กๆ เมื่อเขามองไปรอบๆก็เห็นว่าป่าดูใหญ่กว่าที่คิดไว้มากขณะที่เขาเดินไปเรื่อยๆเขาเจอกับลิงที่นั่งแทะกล้วยอยู่บนกิ่งไม้ หวัดดีลิงน้อยนายเคยเห็นอะไรแปลกๆในป่านี้บ้างไหม ฮิปโปน้อยถามด้วยความตื่นเต้นลิงน้อยหัวเราะแล้วตอบว่าแปลกน่าเหรอ มีสิข้างในป่าลึกมีทะเลสาบมหัศจรรย์ที่น้ำเปลี่ยนสีได้แต่ระวังนะมันอยู่ไกลมาก ฮิปโปน้อยยิ่งตื่นเต้นเขาคิดทันทีว่าต้องไปดูให้ได้ ระหว่างที่เดินลึกเข้าไปในป่าฮิปโปน้อยเจอกับยีราฟที่กำลังเอื้อมคอไปกินใบไม้สูงๆ เธอเคยได้ยินเรื่องทะเลสาบมหัศจรรย์ไหม ยีราฟยิ้มแล้วตอบว่าอ๋อ ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้แต่ระวังให้ดีนะฮิปโปน้อยป่าแถวนั้นมีเสือโคร่งอยู่ด้วย ฮิปโปน้อยรู้สึกขนลุกนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ไม่เป็นไรเราต้องไปเจอมันให้ได้ ฮิปโปน้อยเดินต่อไปจนเจอลำธารกว้างและเชี่ยวเขาพยายามข้ามไปแต่กระแสน้ำก็แรงเกินไป จนเขาเกือบถูกพัดไปโชคดีที่มีช้างน้อยเดินผ่านมา ต้องการความช่วยเหลือไหม ช้างน้อยถามด้วยรอยยิ้ม โอ้ขอบใจมากช้างน้อยฉันกำลังจะไปทะเลสาบมหัศจรรย์ แต่ลำธารนี้ทำฉันเกือบแย่เลยฮิปโปน้อยตอบ ช้างน้อยใช้งวงยาวของเขาช่วยฮิปโปน้อยขึ้นบนหลังจากนั้นก็พาเขาข้ามลำธารไปอย่างง่ายดาย เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ทะเลสาบมหัศจรรย์ฮิปโปก็ได้ยินเสียงคำรามดังลั่นเสือโคร่งตัวใหญ่เดินออกมาจากพุ่มไม้เขาตกใจจนขนตั้งแต่ช้างน้อยกลับไม่สะทกสะท้าน เรามาอย่างสันติเราแค่อยากเห็นทะเลสาบ มหัศจรรย์ฮิปโปน้อยพูดด้วยเสียงสั่งๆ เสือโคร่งหัวเราะฮ่าฮ่าฉันไม่ได้จะทำอะไรหรอกฉันก็ชอบดูทะเลสาบนี้เหมือนกันมันเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของป่า ฮิปโปน้อยรู้สึกโล่งอกถ้างั้นไปดูกันเถอะเมื่อพวกเขามาถึงทะเลสาบฮิปโปน้อยก็ต้องตะลึงน้ำในทะเลสาบค่อยๆเปลี่ยนสีจากฟ้าเป็นเขียวจากเขียวเป็นสีชมพูแล้วกลับมาเป็นฟ้าอ่อนอีกครั้ง ว้าวมันสวยมากเลยฮิปโปน้อยอุทานอย่างตื่นเต้นเสือโคร่งบอกว่าน้ำในทะเลสาบนี้เปลี่ยนสีตามความสงบของป่าถ้าป่าสงบน้ำจะเป็นสี ฟ้าถ้าผู้คนทะเลาะกันน้ำจะเป็นสีแดง ฮิปโปน้อยยิ้มกว้างขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยพาฉันมาถึงที่นี่วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตเลย หลังจากเพลิดเพลินกับทะเลสาบฮิปโปน้อยก็กล่าวลาทุกคนแล้วเดินกลับบ้านอย่างมีความสุข ระหว่างทางเขาคิดได้ว่าการออกผจญภัยสนุกจริงๆแต่การบอกพ่อแม่ก่อนก็น่าจะดีกว่า เมื่อกลับมาถึงบ้านฮิปโปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่ฟังด้วยความตื่นเต้นและโล่งใจที่ฮิปโปน้อยกลับมาปลอดภัย จากนั้นมาฮิปโปก็ยังคงเป็นฮิปโปที่ขี้สงสัยและรักการผจญภัยแต่เขาไม่ลืมที่จะชวนเพื่อนๆ และบอกพ่อแม่ก่อนทุกครั้งนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการออกผจญภัยทำให้เราได้เจอสิ่งใหม่ๆและเรียนรู้เรื่องราวมากมายแต่ความปลอดภัยและการบอกผู้ใหญ่เป็นสิ่งสำคัญเสมอ